ที่ รับสั่ง เกี่ยวกับขันธ์ เกี่ยวกับธาตุอายตนะ อินทรีย์พละโพชฌงค์อย่างนี้เป็นต้น รับรองเลยไม่มีทางจะเข้าใจท่องแท้ ต้องมีพื้นฐานความรู้ด้านพระอภิธรรมเรียนมาจนกระทั่ง มาถึงการจัดหมวดนี้เท่านั้น พอท่านทูตหมวดธรรมอันไหนในพระสูตร เราเข้าใจได้ทันที อย่างนี้นะครับ ผมถามผู้ที่ไม่ใส่ใจอภิธรรม เห็นว่าพระสูตรนั่นแหละพระพุทธเจ้าทรงประสงค์ ผู้นี้ค่อนข้างจะมีความเห็นว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พระพุทธพจน์ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ ก็ถามเขาว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้สองอย่างเกี่ยวกับขันธ์ว่าอุปาทานขันธ์ห้า และ ขันธ์ห้า ไม่มีคำว่าอุปาทาน ต่างกันหรือเหมือนกันตอบว่าก็เหมือนกันนั่นแหละบางทีก็ไม่จำเป็นต้องพูดให้ยื่นเยอะก็พูดแต่ว่ากันหน้า อย่างนี้ไม่มีความรู้ อุปาทานขันธ์กับขันธ์เฉยๆต่างกัน และท่านจะเจอเองใน ปริเฉทที่เจ็ดนี้นะพอท่านเรียนปริเฉทเจ็ด จบแล้วนะครับความนี้คราวนี้ท่านยืดอกในที่สุขสถานได้ไม่ต้องหวั่นเกรงความรู้ของใคร บางทีผมเองซะอีกไปเจอเจอที่ท่านที่นั่นที่นี่แล้วจะรู้สึกปอดปอด <laughs> ไม่ค่อยกล้าที่จะ พูดอะไรกับท่านสักเท่าไหร่ ปริเฉทที่เจ็ดนี้มีชื่อว่าสมุจจยสังคหวิภาค คาถาเริ่มปริเฉท ทวาสตติวิทาวุตตาวัตถุธรรมาสรักขณา เตสันธานิยถาโยคังปวัคคามิสมุจจยัง แปลว่าวัตถุธรรมเจ็ดสิบสองอย่างพร้อมทั้งลักษณะ ก็เป็นอันข้าพเจ้าได้กล่าวแล้ว คือกล่าวแล้วในหกปริเฉทข้างต้น บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวสมุจจยะสมุจจยะแปลว่ากองธรรม แห่งธรรมเหล่านั้นตามสมควรแก่การประกอบได้ เมื่อท่านกล่าวเป็นคาถาอย่างนี้นะเราก็เป็นนักศึกษาที่ดี ก็ไม่ผ่านไปเฉยๆก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำพูดของท่าน จึงต้องมา สนใจคำอธิบายคาถานี้อีกทีนึงนะ ประกอบความได้อย่างนี้ว่าวัตถุธรรมคือสภาวะธรรมนั่นเอง ด้วยว่าในที่นี้คำว่าวัตถุมิได้มีความหมายว่าที่อาศัยเกิด เพราะคำว่าวัตถุแปลว่าที่อาศัยเกิดก็ได้ที่แปลว่าที่อาศัยเกิดนะเราเจอเจอแล้วนะในปริเฉทไหน ห้าปริเฉทสาม วัตถุหกไง วัตถุที่อาศัยเกิดของจิตมีหกจักขุวัตถุโสตวัตถุอย่างนี้เป็นต้นคือประสาทรูปห้าและหทัยรูปอีกหนึ่ง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงวัตถุที่อาศัยเกิดของจิตอย่างนั้นนะครับ มิได้มีความหมายว่าเหตุ เพราะคำว่าวัตถุแปลว่าเหตุ เช่น สังฆรัต รักกิตะเถระวัตถุ แปลว่าเหตุ เอออย่างนี้แปลว่าอะไรเรื่องเท่านั้นเองนะครับวัตถุแปลว่าเรื่องก็ได้เรื่องของพระสังคิตะเถระ จึงเรียกว่าสังคิตะเถระวัตถุไปอย่างนี้นะครับ บางทีก็แปลว่าเหตุ ปรารภถึงวัตถุอันเป็นเหตุเกิดขึ้น แห่ง ธรรมเทศนาอย่างนี้ แปลว่าทัพพสัมภาระก็ได้อย่างที่เราพูดถึงทั่วๆไป วัตถุวัตถุ แต่มักจะยกย้ายเป็นวัสดุ วัสดุก่อสร้างหมายถึงเครื่องทัพพสัมภาระภาระที่เกี่ยวกับการนำมาใช้ประโยชน์ ในการก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหมือนอย่างในที่อื่น ในที่อื่นใช้ในความหมายอย่างที่ว่านี้ถ้าว่ามีความหมายว่าสภาวะก็เป็นอนุวัตถุหมายถึงสภาวะก็ได้ มีเจ็ดสิบสองอย่างคือจิตหนึ่ง เจตสิกห้าสิบสองนิพพานรูปสิบแปดและนิพพานหนึ่งนะครับ จิตหนึ่ง พร้อมทั้งลักษณะ เดี๋ยวก่อนจิตทำไมถึงนับเป็นหนึ่ง ถ้าหากว่านับแปดสิบเก้าวัตถุธรรมพวกนี้ก็จะมากกว่าเจ็ดสิบสองเป็นไหนไหน ขอให้ทราบว่าจิตเนี่ยนับเป็นหนึ่งก็ได้นะ โดยลักษณะ ที่เสมอเหมือนกันกล่าวคือรู้อารมณ์ จะแตกออกเป็นกี่ดวงแปดสิบเก้าดวงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงได้ยิ่งไปกว่านั้นสามารถประมวลได้เป็นดวงเดียวคือสภาวะที่รู้อารมณ์ ทีนี้เจตสิกรู้อารมณ์ไหมครับเจตสิกอะ ฮะ สายหน้าเจตสิกไม่รู้อารมณ์เลยครับ ถ้างั้นขอกลับคำ ที่บอกว่า <laughs> เจตสิกก็เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ แต่ว่าที่รู้อารมณ์นั้นได้ได้ก็เพราะว่าเข้าไปประกอบกับจิต เป็นนามธรรมก็พลอยรู้อารมณ์ตามจิตไป เจตสิกไม่ได้มุ่งในกิจคือการรู้อารมณ์ เฉพาะจิตเท่านั้นที่มุ่งในกิจคือการรู้อารมณ์ เจตสิกมุ่งในกิจอื่นที่เป็นของตัวของตัว เช่นมุ่งจะกระทบอารมณ์มุ่งที่จะเสวยรสของอารมณ์มุ่งที่จะจำอารมณ์อย่างนั้น แต่ว่ากิจเกี่ยวกับการรับรู้รับทราบอารมณ์นั้นมันเป็นของจิตโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจึงไม่พาดพิงถึงเจตสิกเลย ลักษณะที่รู้อารมณ์ เจตสิกมีลักษณะอื่นคือประกอบกับจิตนะครับแล้วก็มุ่งไปในกิจของตนมีการกระทบอารมณ์เป็นต้น เจตสิกจึงยังคงนับห้าสิบสองนั่นเอง เพราะถ้าหากว่าจะนับเจตสิกเป็นหนึ่ง ก็เป็นอันว่าผัสสะเหมือนเวทนาเหมือนสัญญาเหมือนเจตนาอย่างนี้เป็นต้น แต่ปรากฏว่าผัสสะไม่มีลักษณะที่เหมือนกับเวทนาเป็นต้นเอาเลย จึงไม่อาจจะประมวลเป็นหนึ่งได้ ไม่เหมือนอย่างจิตจะจิตดวงไหนเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามอัพยากตะก็ตามแต่ละอย่างจะมีกี่ดวงก็ตามล้วนแต่มีส่วนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือรู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจึงประมวลเป็นหนึ่งได้ แต่เจตสิกนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่เกี่ยวข้องกัน จึงยังคงนับห้าสิบสองนิพพานในรูปรูปสำเร็จคือเป็นรูปสำเร็จจากสมุฏฐานสี่มีกรรมเป็นต้น สิบแปด ความจริงรูปมียี่สิบแปดแต่ตัวสภาวะจริงๆมันมีสิบแปด นอกนั้นเป็นเพียงช่องว่างระหว่างกลุ่มรูปบ้างลักษณะของรูปบ้าง อาการพิเศษของนิพพานรูปพวกนี้บ้างอย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้มีวัตถุ หรือมีสภาวะที่เป็นตัวของตัวเอง เฉพาะสิบแปดรูปนี้เท่านั้น แต่ใครนับสิบแปดรูปนี้ให้ผมฟังได้มีอะไรกันบ้าง บางทีผมอาจจะพิจารณา ไว้ในใจว่า จะตั้งให้เป็นอาจารย์ <laughs> มีอะไรกันบ้างครับ สิบแปด ถ้าหากว่ามานับวันหนึ่งปฐวีธาตุสองอย่างนี้ มันอนุบาลเอาเสียเหลือเกินนะ ให้นับไปอย่างนี้เลยที่ว่าอาวินิโพคือรูปแปดรูปที่แยกกันไม่ได้แปดแต่ต้องรู้นะ แปดนั่นมีอะไรบ้าง นี่ก็ได้ไปแปดหนึ่งแล้วคิดดู แล้วก็อะไรอีกต่อจะต่อจากนั้น อืม อ่าอวินิโพครูปแปด แล้วอะไรอีกนะ อืม สัทธะ หนึ่งพวกภาษาทรูปห้าหทัยรูปชีวิตตารูปไอ้อย่างนี้นะครับ ดีไม่ดีผมเองนะนับไม่ครบสิบแปด <laughs> ที่จริงอะรู้มาก่อนแล้วแต่ไม่ได้ทบทวน นั่นแหละนิพพานรูปนั่นนะมีสิบแปดนะครับ อาภาวะรูปสองลืมนับไปนั่น ภาวะรูปสองอิทธิภาวะปุริสภาวะ ก็เนื่องอยู่ในสิบแปดรูปนี้เป็นอันครบแล้วนะครับ และนิพพานหนึ่งเนี่ยนิพพานนับเป็นหนึ่งก็โดย ลักษณะที่สงบ กิเลสทั้งหลายทั้งปวง หรือลักษณะที่เป็นอสังกตะ ปัจจัยทั้งหลาย ไม่ปรุงแต่ง พร้อมทั้งลักษณะไม่ใช่พูดถึงตัวสภาวะแต่เพียงอย่างเดียวพูดไปพร้อมทั้งลักษณะคือพร้อมทั้งปัจจัตตลักษณะ ลักษณะเฉพาะตน มีลักษณะที่รู้วิเศษซึ่งอารมณ์แห่งจิต เรามักจะพูดว่ารู้อารมณ์รู้อารมณ์จิตเนี่ยนะ ความจริงธรรมชาติที่รู้เราเรียนมาก่อนแล้วว่าสัญญาก็รู้ ปัญญาก็รู้ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้พิเศษแปลกออกไปจากสองอย่างที่เหลือควรจะพูดว่ารู้วิเศษซึ่งอารมณ์ คำว่ารู้วิเศษไม่ใช่รู้วิเศษวิโสรู้ลึกซึ้งอะไรทำนองนั้น รู้ดีกว่าสัญญา เรียกว่ารู้วิเศษวิชานะนะแปลว่ารู้วิเศษ เนี่ย เขาเรียกว่าปัจจัตตลักษณะลักษณะเฉพาะตนของจิตคือการรู้วิเศษซึ่งอารมณ์ พอมาเจตสิก ลักษณะเฉพาะตนคืออะไร เจตสิกแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมีลักษณะเหมือนกันไปหมดไม่ได้ ก็ต้องว่าไปแต่ละอย่างอย่างนี้ว่าลักษณะที่กระทบอารมณ์เป็นต้น แห่งเจตสิกต้องใส่คำว่าเป็นต้น เพราะลักษณะที่กระทบอารมณ์นั้นเป็นลักษณะเฉพาะของผัสสะ ถ้าเป็นเวทนาจะไม่มีลักษณะอย่างนี้ เวทนามีลักษณะอะไรยังไง หาเสวยอารมณ์ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้น ลักษณะที่แข็งเป็นต้นแห่งนิพพานรูปก็ต้องใช้เป็นต้นอีกเพราะนิพพานรูปมีตั้งสิบแปด จะมีลักษณะเหมือนกันไปหมดมิได้เช่นเดียวกับเจตสิก เพราะฉะนั้นจึงพูดว่าลักษณะที่แข็งเป็นต้น ลักษณะที่แข็งเป็นลักษณะของรูปธรรมอันไหน ธาตุดินนี่นะครับ ถ้าหากว่าธาตุน้ำก็ลักษณะที่เกาะกลุ่ม ถ้าหากว่าลักษณะของธาตุไฟก็คือร้อนลักษณะที่ร้อน แต่หากว่า ลักษณะของธาตุลมก็คือไอ้ที่ไหวไปหรือว่าไอ้ที่ตึงที่หย่อนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ ว่าไปจนครบสิบแปดนั่นแหละ ถ้าหากว่าจะมอบไปไปทำมาว่า ลักษณะของปัสสะเป็นยังไงนะให้เขียนมาใส่กระดาษ นะลักษณะ เวทนาสัญญาว่าไปจนครบห้าสิบสอง นิพพานรูปสิบแปดก็เหมือนกันแล้ว เสาหน้ามาเอามาส่งอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่า <laughs> จะจะข่มเหงท่านทั้งหลายมากไป <laughs> และลักษณะที่สงบแห่งพระนิพพาน อันนี้ไม่ต้องเป็นต้นพระนิพพานนะครับว่าโดยลักษณะก็คือสงบ เพลิงทุกข์สงบเพลิงกิเลสก็เป็นอันข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วคือได้กล่าวไปหมดแล้วในปริเฉททั้งหกข้างต้น โดยเป็นอุเทศ ทีแรกก็อุเทศก่อนเป็นหัวข้อยกขึ้นแสดง ว่าปรมัตถธรรมมีสี่คือจิตเจตสิกรูปนิพพาน ดังนี้แล้วแสดงไขเป็นนิเทศอีก นิเทศแต่คือแสดงไขอุเทศขยายอุเทศ ว่าในปรมัตถธรรมสี่อย่างนั้นก่อนอื่นจิตมีสี่อย่างดังนี้เป็นต้น ที่เรียนกัน แล้วแล้วเล่าเราอะนะครับมากมายนะนะก็เกี่ยวกับนิเทศไปเสียทั้งนั้นนะครับ ไปตามแนวอุเทศคำอุเทศนั้นเพราะว่าอุเทศเป็นเรื่องธรรมดาวันต่อต้องนิดเดียว แต่ว่านิเทศสิครับเยอะ เพราะเป็นคำแสดงไขอุเทศนั้นอีกที ก็ด้วยคำพูดเพียงหกปริเฉท นี้ปกรณ์อภิธัมมัตถสังคหะก็น่าจะเป็นอันจบบริบูรณ์แล้วเพราะเรียนครบแล้ว เพราะได้กล่าวถึงปรมัตถธรรมทั้งหลายครบถ้วนแล้ว แต่เพราะเหตุที่ท่านพระอนุรุทธาจารย์ยังมิได้กล่าวสมุจจยะ พระอนุรุทธาจารย์คือใคร คือใคร ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดไหน วัดโพท่าเตียนหรือว่าที่ <laughs> ก็ต่อไปเป็นหลักการว่าท่านที่ผู้รจนา ปกรณ์อภิธัมมัตถสังคหะนี่เอง แต่อย่าเข้าใจว่าท่านรจนาคัมภีร์นี้คัมภีร์เดียว นามรูปปริเฉทก็เป็นผลงานของท่าน ปรมัตถวินิจฉัยก็เป็นผลงานของท่าน ล้วนมีการจัดอันดับเข้าไว้ใน ชั้นอรรถกถา เขาเรียกว่าอรรถกถานิ้วก้อย คือว่าพระไตรปิฎกนะครับก็มีคำอธิบาย แล้วโดยเฉพาะ อย่างพระสูตรทีฆนิกายก็มีการอธิบายทุกสูตร ทุกคำพูดด้วยนะ นอกจากว่าคำนั้นท่านอธิบายแล้วในสูตรก่อนท่านก็บอกว่าคำนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วในหนหลังคือในหนก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะอธิบายเฉพาะที่ยังไม่ได้อธิบาย อย่างพระสูตร พอเริ่มต้นเอวังเมสุตังเท่านั้น ข้าพเจ้าได้สดับแล้วมามาแล้วอย่างนี้คำว่าเอวังนั้นขึ้นก่อน เชื่อไหมครับอธิบายคำว่าเอวังจะเกือบสองหน้า และถึงได้บอกว่าในที่นี้หมายถึงอะไร เพื่อให้เราเกิดความรอบรู้ว่าคำว่าเอวังไม่ใช่ว่าจะต้องแปลว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กันเสมอไปนะ เป็นปริโยสารแสดงถึงการจบก็ได้อย่างที่พระ ชอบพูดกันนะเอวังก็มีโดยประการชนี้คือว่าจบแล้วต่อไปนี้ไม่พูด ซึ่งพอพระท่านพูดอย่างนี้เอวังก็มีโดยประการชนี้ ถอนหายใจโล่งอกกันเป็นแถว <laughs> นะได้แยกย้ายกันกลับบ้านสักทีว่า <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้ยมีความหมายได้ตั้งหลายอย่าง แล้วก็ เมอีกนะเอวัมเมเมมีความหมายว่าอะไรอีกนะเมมะยาอะไรว่าไปนะครับ สุตังอีกคำว่าสุตตะศัพท์เนี่ยมีใช้ยังไง มีความหมายว่ายังไงบ้างแม้กว่าจะเข้าถึงเนื้อสูตรจริงๆก็เป็นธรรมดาว่าพอถึงสูตรจริงๆแต่ละศัพท์ ที่ปรากฏในสูตรนั้นจะมีการอธิบายชัดเจนกว้างขวาง โดยเหตุนี้คัมภีร์อรรถกถาจึงจำเป็นมากสำหรับคนที่ต้องการความรู้ในพระไตรปิฎก ทีนี้เพราะความที่กว้างขวางนั่นเองนะบางคน ที่ไม่ได้มีปัญญากว้างขวางตามท่านจะลำบากรู้สึกเป็นภาระ มาครั้งหลังๆจึงมีปกรณ์พิเศษช่วยประมวลให้ ช่วยประมวลคำอธิบายให้ ยกเอาคำของพระพุทธเจ้ามานิดหน่อยหรือบางทีคำในอรรถกถาเลย มา แสดงมากล่าว อย่างพระอนุรุทธาจารย์ ท่านก็เอา คัมภีร์ อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั่นแหละมาประมวลย่อแสดง โดยอาการต่างๆเป็นอภิธัมมัตถสังคหะบ้างนามรูปปริเฉทบ้างแล้วแต่ว่าท่านประสงค์จะวินิจฉัยในประเด็นใดนัยยะใดนะแง่ไหน คัมภีร์ของท่านก็เลยมีส่วนต่างกัน แม้มีการจัดปริเฉททำนองเดียวกับอภิธัมมัตถสังคหะด้วยกันก็เถอะ ทีแรกเราเรียกว่าปกรณ์พิเศษก่อน คือไม่นับเนื่องในบาลีอรรถกถาฎีกาอะไรใดๆทั้งนั้น ท่านประมวลของท่านเองก็น่าจะนับว่าปกรณ์พิเศษ แต่เมื่อมีลักษณะ ทำให้เราเข้าใจพระบาลีพระไตรปิฎก ทำนองเดียวกับอรรถกถาเลยเรียกว่าอรรถกถา เมื่อเป็นอรรถกถา ก็น่าจะเป็นการอธิบายพระไตรปิฎกเป็นแต่ละบทจนกระทั่งจบจบสูตรหรือจบข้อความในตอนนั้นๆแต่ก็ไม่ใช่อีกแล้วจะเอาอยัางไงอ้าวคราวนี้ก็คำว่าอรรถกถานิ้วก้อยก็ตามมา เป็นคำพูดทางพม่านะซึ่งผมชอบอกชอบใจนิ้วก้อยเล็กนิดเดียว อรรถกถาใหญ่นิ้วหัวแม่มือ ทำนองนั้น ได้เรียนแล้ว ผมว่า แม้เจ็ดคัมภีร์ใหญ่นะท่านก็ไม่ต้องไปหาอาจารย์ก็ได้นะความจริง ผมก็เรียนธรรมสังคณีวิภังค์อะไร เวลานั้นก็สอนก็ไปฟังนิดๆหน่อยๆพอรู้ทิศทางเสร็จแล้วก็มาอ่านเอง มาศึกษาเอง รู้ขณะที่เขายังไปไม่ถึงครึ่งเล่มผมจบไปหลายเล่มแล้ววิพงวิภังค์ <laughs> จบไปแล้ว อาศัยความรู้ใน อภิธัมมัตถสังคหะเท่านั้น เราเข้าใจดีแล้วเราศึกษาของเราเองได้ประกอบกับอรรถกถาท่านก็อธิบายอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยทีนี้ยังไม่ได้กล่าวถึงกายกองธรรมที่ว่านี้นะ แห่งบรรดาปรมัตถธรรมที่มีอาการแตกประเภทต่างๆเหล่านั้นและท่านก็จะขอกล่าวถึง เมื่อยังไม่กล่าวก็จะขอกล่าวถึง ด้วยมีความประสงค์จะกระจายธรรมเหล่านี้เข้าในหมวดต่างๆธรรมเหล่านี้ก็คือปรมัตถธรรมเหล่านี้ ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำหนดและแสดงไข แสดงไว้ในปกรณ์พระอภิธรรมปิฎก หรือแม้ในพระสูตร โดยชื่ออื่นต่างๆกันว่าอาสวะโอคะอุปาทานขันธ์เป็นต้น อันจะเป็นอุปการะแก่ความรู้ของบัณฑิต ผู้พบหมวดธรรมต่างๆเหล่านี้ในที่นั้นๆแล้วก็ย่อมทราบได้ทีเดียวว่าหมวดธรรมนี้ ที่มีชื่ออย่างนี้ว่าโดยตัวสภาวะธรรมแล้วมีกี่อย่างอะไรบ้าง อย่างรูปูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือรูปมันมีกี่อย่างอะไรบ้าง เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ข้างต้น ในปริเฉทหกพอมาถึงตรงนี้โอ้ สวีทพิกแปลว่าหวานหมูนะรู้ทันที ว่าหมายถึงอะไรนะครับ โดยไม่ต้องแบบ เสียเวลาเวลาหนักสมองมาทำความเข้าใจ ตอนนี้อีกนะครับก็ผ่านไปได้เลยทีเดียวสะดวกมากนะ เพราะเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวสมุจจยะแปลว่ากองธรรมแห่งธรรมเหล่านั้น ดังนี้ความว่าข้าพเจ้าจะขอกล่าวสมุจจยะคือกองธรรม อันมีความต่างกันด้วยเป็นอกุศลสมุจจยะแปลว่ากองธรรมที่เป็นอกุศลเป็นต้น แห่งสภาวะธรรมเหล่านั้นตามสมควรแก่การประกอบได้ คือตามความเหมาะสมแก่การประกอบกันได้โดยเกี่ยวกับเป็นสมุจจยะแต่ละสมุจจยะ เพราะว่าเป็นของประกอบเอาจิตเจตสิกเข้ามาประกอบกันเป็นกองธรรม แต่ว่าก็มีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับว่าเป็นพวกอกุศลด้วยกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เลยมีอย่างนี้ว่าอกุศลสมุจจยะเป็นต้นนะ สมุจจยะ สังคหะการสงเคราะห์กองธรรม สี่ประการ พึงทราบว่าสมุจจยะสังคหะการสงเคราะห์กองธรรมมีสี่ประการคืออกุศลสังคหะ มิสกะสังคหะโพธิปักขิยสังคหะและสัพพสังคหะ เพราะว่า บางอย่างนะครับเป็นธรรมที่ต้องละพวกนี้เป็นอกุศลก็เอามาปูประมวลเข้าด้วยกันเสีย อยู่เสียด้วยกันเป็นสมุจจยะอย่างหนึ่งคือ อะไรนะอกุศลสมุจจยะ เป็นสังขหะหนึ่งก็เรียกว่าอกุศลสังคหะไปอย่างนี้เป็นต้น ส่วนมิสกะนะครับมิสกะแปลว่าเจือกัน โพธิปักขิยะก็แปลว่าธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ สัพพะก็หมายความว่าประมวลธรรมได้ทั้งทั้งหลายทั้งปวงสิ้นเชิงไม่เกี่ยงชาติภูมิเป็นต้น คำอธิบายสมุจจยะคือกองธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล ที่แต่ละกองพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกชื่อว่าอาสวะสี่บ้าง โอคะสี่บ้างเป็นต้นมีอยู่ การสงเคราะห์คือการประมวลกองธรรมเหล่านั้นเข้าไว้ด้วยกัน โดยเกี่ยวกับว่ามีความเสมอเหมือนกันโดยความเป็นอกุศล เอามารวมกันได้เพราะมันเหมือนกันโดยความเป็นอกุศลต่างก็เป็นอกุศลด้วยกัน โลภะ ยินดีโทสะยินร้ายต่างกันก็จริงแต่ว่าเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นอกุศลด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้น จัดเป็นสังคหะหนึ่งชื่อว่าอกุศลสังคหะ ความจริงท่านน่าจะกล่าวว่าอกุศลสมุจจยะสังคหะ การสงเคราะห์กองธรรมที่เป็นอกุศลแปลได้เต็มความอย่างนั้นแต่ท่านก็ลบศัพท์คำว่าสมุจจยะเสีย กล่าวแต่เพียงว่าอกุศลสังคหะ แต่คำแปลก็เท่าเดิม เพียงแต่ลบคำว่าสมุจจยะออกไป เพื่อตัดความเยินเยอะ เช่นเดียวกับ อัสสยุตตะระโถ แปลว่ารถเทียมด้วยม้า สะนะม้ายุตตะนะเทียมระโถก็รถนั่นแหละ แต่ว่าตัดคำว่ายุตตะเสียที่แปลว่าเทียมนะครับ ก็เหลือแต่ว่าอัสสะระโถอัสสะระโถรถม้า ซึ่งเราไม่เข้าใจผิดเป็นอันขาดอย่างนี้ว่า รถเป็นม้า ต้องแปลว่ารถเทียมด้วยม้า นี่ก็เหมือนกันนะครับอกุศลสมุจยะสังคหะก็เอาคำว่าสมุจยะออกไปเสียเหลือเพียงอกุศลสังหะแต่ว่าความหมายก็ยัง เต็มที่เหมือนเดิม คือ สงเคราะห์หรือประมวลกองธรรมที่เป็นอกุศล แม้ในสังคหะที่เหลือมีมิสกับสังคหะเป็นต้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกันนะครับ พักกันสักสิบนา